สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะมาจากกลุ่มสองนะคะ ชื่อกิจกรรมว่าการเปรียบเทียบโลหะค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้นะคะ หนึ่ง นายณชพลสวยสมเลขที่หนึ่งค่ะ สอง นายณภัทรคงคาวาเลขที่สอง สาม นางสาวชนิดาภาติพิเศษค่ะ สี่ นางสาวชาลิสาหันศักดิ์ และดิฉัน นางสาวพิชปานเมืองศรีเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง ทดลองปฏิกิริยารีดอกซ์ระหว่างโลหะและไอออนของโลหะคู่ต่างๆ สอง เปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัวรีดิวซ์ของโลหะและตัวออกซิไดซ์ของไอออนและโลหะค่ะ โดยอุปกรณ์และสารเคมีนะคะ ก็จะมีน้ำยาล้างจาน ทิชชู่ กระดาษ flip chart ไม้จิ้มฟัน จานสี ปากกาเมจิก เอ็ม จี ขนาด ศูนย์จุดห้า คูณ สี่ เซนติเมตร ค่ะ แซด เอ็น ขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง เซนติเมตร ค่ะ ซี ยู ขนาด หนึ่ง หนึ่งคูณ สองจุดห้า เซนติเมตร ค่ะ แล้วก็สารละลาย ซี ยู เอส โอ สี่ สามสิบ หยดค่ะ แล้วก็สารละลาย แซด เอ็น เอส โอ สี่ สามสิบ หยดค่ะ แล้วก็สารละลาย เอ็ม จี เอส โอ สี่ สามสิบ หยดค่ะ
วิธีการทดลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษที่เราใช้ออกแบบเมื่อวันจันทร์ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะขัดแผ่นโลหะค่ะ และขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็ ขอโทษนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะตัดแผ่นโลหะค่ะ และขั้นตอนที่สองเราก็จะขัดแผ่นโลหะค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราก็จะใส่สารละลาย ซี ยู เอส โอ สี่ แซด เอ็น เอส โอ สี่ และ เอ็ม จี เอส โอ สี่ ค่ะ เป็นจำนวน สามสิบ หยดในแต่ละช่องค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เราก็จะใส่แผ่นโลหะลงไปในจานสีค่ะ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่เราทำการทดลองนะคะ
บันทึกผลการทดลองนะคะ เอ็ม จี นะคะจะเกิดกับ ซี ยู เอส โอ สี่ ค่ะ และ แซด เอ็น นะคะก็จะเกิดกับ ซี ยู เอส โอ สี่ ค่ะ และ เอ็ม จี นะคะก็จะเกิดกับ แซด เอ็น เอ็กโอ สี่ ค่ะ แล้วก็ ซี ยู นะคะจะเกิดกับ แซด เอ็น เอส โอ สี่ ค่ะ ที่เหลือไม่เกิดค่ะ สรุปและอธิบายผลการทดลองนะคะ จากการทดลองนะคะที่ใส่สารละลายแผ่นโลหะแมกนีเซียมนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาจึงสรุปได้ว่านะคะ เป็นตัวรีดิวซ์ที่ดีที่สุดค่ะ และเมื่อใส่ แซด เอ็น กับสารละลายชนิดอื่นนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาจึงสรุปได้ว่าเป็นตัวออกซิออกซิไดซ์ที่ดีที่สุดค่ะ เรียงลำดับความสามารถได้ดังนี้เลยค่ะ จะเป็น เอ็ม จี แซด เอ็น และ ซี ยู ค่ะ และเรียงลำดับในความสามารถในการออกซิไดซ์ก็จะเป็น แซด เอ็น สองบวก ซี ยู สองบวก และ เอ็ม จี สองบวกค่ะ พวกเราขอจบนะ ขอบคุณค่ะ
อ่าของกลุ่ม